อู้โดนอีกแล้วพี่โดนอีกแล้วไซส์ใหญ่เลย <laughs> มีไซส์เลยรอบนี้ใหญ่กว่าเดิมอีกแล้วครับผมมาดูครับไม่รู้ตัวอะไรครับผม มาดูครับ เอ้ย ค่อยๆนวดนะครับปลานี้ค่อยๆนวดครับผม อุ้ย พวงชมพูพี่ กะเลาะ กะเลาะพวงชมพูครับผม พวงชมพูครับ พวงเลยครับผม โอ้ยค่อยๆนวดครับค่อยๆนวดโอ้ย เอ้ยค่อยๆนวดนะครับปลาหายากด้วยครับผม พวงชมพูครับผม ตีซ้ำไปที่เดิมไม้เดียวเลย พวงชมพูครับตัวนี้ นานๆได้ทีครับ ไซส์แบบนี้
ได้ไม่ง่ายนะกระเลาะ
ใช่ขอ gripper หน่อยพี่ ขอ gripper หน่อยพี่ เดี๋ยวเอาเข้านี่ดีกว่า น้ำตรงนั้นแรงเดี๋ยว
เดี๋ยวมันลง
ใช่มันไอ้นั่นน้ำ นะครับค่อยๆนวดค่อยๆนวด มาก่อนมาก่อน โอ้โห มานานได้ทีครับก็เลาะ โอ้โห บอกเลยครับมือไม้สั่นเลยครับจังหวะนี้ ตึงไว้ตึงไว้ไอ้หนู
ใส่หวานด้วยครับ
ใช่ ตึงไว้โอ้โหต้องขอช่วยนักบอลแล้วครับคีบ แบบนี้
ปากมันเล็กด้วย
ใช่ ลากไหมลากเข้านี้ก็ได้
ระวังมันสวนเข้าขา
ใสสวยเลยครับผม ใสสวยเลยรอบนี้ งานนี้แจ๋ว
กระเลาะกระเลาะใหญ่ใหญ่ใหญ่
แจ๋วสวยงามเลยครับโอ้โลนึงได้เหรอพี่
ลงได้
แจ๋วเลยครับ นักบอลผมขอ gripper เลยครับ ผมไม่อยากจับกับมือนะเสียว
ฮะ ตีทุกวันวันเย็น
โอ้โหเรียบร้อยครับผม
มือไม้สั่นครับมือไม้สั่น
ก็ ใสงามเลยครับ นี่ครับ นี่ครับผม พวงชมพูนะครับผมหรือกระเลาะนั่นเองนะครับภาษาบ้านเรานะ
โอเค
นี่ครับทุกคนกัดปลั๊กนะครับผมนี่ ข้างปากครับ เต็มเลย โอ้สุดยอดเลยครับ
เอามือ
พวงชมพูครับ
เลี้ยงหรือว่าไง
จะได้แช่น้ำ นี่ครับคู่มันครับ